สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรีมกิตยาพรค่ะ
แจมอภิชยาค่ะ ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเนี่ยห่างหายหน้าตาไปนานนะคะ
ใช้ประมาณ2สัปดาห์
ใช่วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเราเนี่ยจะมาคุยเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เนี่ยรายการ Global Stock Screening เนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องหุ้นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าหุ้นสาระ2ตัวด้วยกัน ซึ่งความพิเศษก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการเปรียบเทียบด้วยว่าหุ้น 2 ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับหุ้นไทยเนี่ยตัวไหนนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้เนี่ย
ใช่เลย
เราโชว์รูปให้ดูแล้วให้หลายๆคนเนี่ยเดาในใจไปก่อนว่าจะเหมือนหุ้นไทยตัวไหน
ได้ก็เดี๋ยวดูที่ Presentation กันเลยนะคะ ความจริงเรามาคราวนี้เนี่ยคือจุดประสงค์คืออยากจะเล่าธุรกิจที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคราวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ค่ะ
ปกติเวลาไปอเมริกาแล้วก็จะเล่าเกี่ยวกับหุ้นที่ไม่มีในไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่คุ้นเคยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นธุรกิจค้าปลีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าเพิ่มเติมละกันว่า2บริษัทนี้เนี่ย ใกล้เคียงกับบริษัทไหนบ้างนะคะที่จดทะเบียนในไทย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลย อันนี้เราเฉลยเลยตั้งแต่ Presentation แรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ Costco Wholesale นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นค้าส่งนะรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายแมคโครบ้านเรา
ใช่ คืออันนี้เดี๋ยวขอเล่าก่อนนิดนึงนะคะว่าลักษณะธุรกิจของ Costco เนี่ยคือเขาจะจำหน่ายสินค้าแบบ wholesale คือขายทีหนึ่งเยอะๆ คือไม่ได้ไปที่ร้านแล้วซื้อแค่หนึ่งชิ้น อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้สินค้าที่เขาจะขายเนี่ยก็คือขายสินค้าพวกอุปโภคบริโภคของใช้ในบ้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะคะ ให้เฉพาะกับลูกค้าที่เป็นสมาชิกเท่านั้น ดังนั้น business model เนี่ยคือเหมือนแมคโครมากๆคือจำเป็นต้องมีสมาชิกนะคะ ใครไม่เป็นสมาชิกเนี่ยจะไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็ของเนี่ยก็คือจะได้รับ ลดเพิ่มเติมได้ก็คือมีการ discount เพิ่มเติมนะคะ ได้รับส่วนลดแล้วก็สินค้าเนี่ยราคาจะถูก ดังนั้นสมมติว่าจะซื้อพวกอาหารหรือของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยไปซื้อที่ Costco เนี่ยคือจะถูกกว่าไปซื้อที่ร้านค้าปลีกอื่นๆนะคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอะคล้ายกับแมคโครมากเลยเพราะว่าเวลาเราเนี่ยอยากจะไปซื้อของเข้าบ้านหรือว่ากิจการต่างๆนะที่เหมือนแบบว่าเป็นร้านขายของต่างๆเนี่ยคืออย่างแรกเลยก็นึกถึงแมคโครนั่นเองในสหรัฐก็เช่นกันเขาก็จะนึกถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
Costco ถ้าอยากจะซื้อของ
ใช่ค่ะแล้วก็รายได้ส่วนใหญ่ของ Costco นะคะ มันจะมาจากการขายสินค้าประเภททั่วไปเลยนะคะ สัดส่วนรายได้เนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 98%นะคะ แล้วก็รายได้ที่มาจากค่าสมัครสมาชิกเนี่ยคือจะอยู่อีก 2%นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็เอาภาพมาให้ดูก็คือเป็นการสมัครสมาชิกของ Costco นั่นเองต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะคุณดีมเพราะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฐานที่สำคัญเลยนะในการgenerate รายได้ให้กับทาง Costco นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเขามีลูกค้าที่เป็นระดับแบบ Executive นะคือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% ของสมาชิกทั้งหมด ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้คนที่เหมือนเป็นสมาชิกอยู่แล้วอะเวลาเราเป็นสมาชิกเราได้ส่วนลดเนี่ยเราก็จะซื้อของเนี่ย
อยากใช้ซ้ำ
มากขึ้นใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติว่าทุกๆครั้งอะค่ะสมาชิกของ Costco เนี่ยจะแบ่งเป็นหลายระดับนะคะอย่างที่เห็นกันใน Presentation โดยเริ่มต้นเนี่ยสมาชิกแบบเริ่มต้นต่อปีเนี่ยคือจะอยู่ที่ประมาณ 60 เหรียญนะคะประมาณ 1,800-1,900 บาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือพอเราเป็นสมาชิกแล้วอะมันก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจ่ายค่าสมาชิกไปแล้วต่อปี ดังนั้นฉันก็ควรจะต้องไปซื้อของตรงนี้เพื่อที่จะมาใช้ benefit จากค่าสมัครสมาชิกตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะปัจจุบันเนี่ยมี Costco มีจำนวนสมาชิกเนี่ยอยู่ประมาณ 106 ล้านคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือรายได้จากการสมัครสมาชิกของ Costco นะคะในณไตรมาสล่าสุดเนี่ยคือเพิ่มขึ้นประมาณ 5.3% นะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่สมัครสมาชิกทั่วโลกเพิ่มขึ้นเนี่ยกว่า 1 ล้านคนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ retention rate เวลาที่เราเล่าให้ฟังถึง retention rate เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ถ้า retention rate เนี่ยสูงขึ้นเท่าไหร่แปลว่าก่อนนั้นแปลว่ามีคนต่อสมาชิกมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ณไตรมาสล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
retention rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 91% นะคะ
ใช่ 91% ก็คือว่าสมมุติว่าถ้ามีสมาชิกเดิมเนี่ยอยู่ 100 คนเนี่ยจะมี 91 คนที่มีการต่อสมาชิกในปีหน้านั่นเอง
ในปีถัดไปถูกต้องค่ะ
ก็คือค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวเขาบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ย 91% อ่ะคือสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความจริงแล้วเนี่ยรายได้ของ Costco มันก็คือจะมาจากการที่ว่าเขาขายสินค้าทั่วไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขามีโมเดลที่ว่าสมัครสมาชิกเนี่ยแล้วก็เรียกเก็บเงินเป็นหลายปี คือตรงนี้ส่วนใหญ่คือแทบจะเป็นกำไรทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ไอ้เมื่อกี้ที่เล่าไปเราบอกว่าโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนแมคโครนะถ้าเราดูภาพเนี่ยถ้าบอกว่าเป็น Costco นี่ก็จะนึกว่าเหมือนแมคโครแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นภาพของ Costco นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างเช่นตอนช่วงโควิด -19 นะคะ
ค่ะ
ก็เขาก็ล็อกดาวน์กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้จะออกไปซื้อของข้างนอกเนี่ยบ่อยขนาดนั้น ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะไม่ได้ไปซื้อของถี่ แต่เวลาเราจะไปซื้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะซื้อของเยอะใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการกักตุนของ อย่างจากที่เห็นในภาพเนี่ยคือชัดเจนมากเวลาที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตทีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บของไปเยอะ ซึ่งอันนี้มันก็จะตอบโจทย์กับธุรกิจของ Costco อยู่แล้ว เพราะเขาขายแบบ wholesale คือขายแบบขายส่งในราคาที่ถูกนะคะ ดังนั้นซื้อเยอะเท่าไหร่ซื้อไปเลยนะคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นรูปปัจจุบันนะคะคุณดีมเพราะว่าอันนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยภาพซ้ายบนเนี่ยคือมีคนใส่มาสก์จริงๆคือก็คือเป็นคนที่ไปกักตุนของแล้วไปซื้อของใช้ในบ้านนั่นเองนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าอย่าง
ใช่
Costco เนี่ยคือเขาไม่ได้มีธุรกิจแค่ในสหรัฐอย่างเดียวคืออย่างในจีนเนี่ยต้องขอเล่าว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการเข้าไปเปิดร้านในสหรัฐเนี่ยเป็นครั้งแรกต้องบอกว่า
อันในจีน
ในจีน
ค่ะ
ในจีนไปเปิดในจีนคือวันแรกเนี่ยต้องบอกว่าคนเนี่ยถล่มทลายมากคือว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยคือของหมดแล้วก็คนแออัดมากเขาก็เลยจะต้องปิด
ต้องปิดร้าน
ใช่จะ ต้องปิดร้านก่อนกำหนดนั่นเองก็คือจะเห็นได้ว่าอย่าง Costco เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีรายได้เนี่ยกระจุกตัวแค่ในสหรัฐอย่างเดียวนะคะในประเทศอื่นๆในอย่างฝั่งของยุโรปเนี่ยก็มี Costco เช่นกันนะคะแล้วก็อย่างในฝั่งเอเชียก็ในจีนด้วยนะคะ
ความจริงเผลอๆ business model อันนี้อาจจะเหมาะกับชาวจีนนะ เหมือนชอบซื้อของลดราคาที่ราคาถูกลงมาหน่อยค่ะ
ใช่ ใช่ราคาถูกแล้วก็ซื้อเยอะๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาเทียบกันอย่างที่เมื่อกี้เราบอกไปว่า ลักษณะธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแมคโครเมืองไทยคือหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนหุ้นไทยอยู่แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ
สำหรับแมคโครจริงๆหน้าร้านเนี่ยแอบคล้ายกันในรูป
แอบคล้ายกันเลยแต่ว่าสิ่งที่เรามองว่าใหญ่กว่าเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะคือขนาดนะคะ พอลองเทียบดูนะคะมูลค่าตลาดของ Costco เนี่ยใหญ่กว่า Makro เนี่ยถึง 22 เท่านะคะ
ค่ะ
พอขนาดใหญ่กว่าแล้วเรามาดูการเติบโตของกำไรต่อหุ้นนะคะหรือว่าตัวของ
ค่ะ
EPS growth เนี่ยของ Costco เนี่ยอยู่ที่ 10% นะคะในขณะที่ของ Makro เนี่ยอยู่ที่เพียง 2.1% นะคะแล้วก็หากเรามองในอีกแง่มุมนึงเนี่ยก็คือ margin ของบริษัทนะคะแม้ว่าเขาจะขายสินค้าที่ราคาถูกเนี่ย margin ก็อาจจะต่ำนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย margin ของ Costco เนี่ยก็อยู่ที่ 13% นะคะมากกว่า margin ของ Makro ที่อยู่ที่ 11% ค่ะ
ทีนี้มาดู 3 เหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องมาลงทุนใน Costco นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือว่ารายได้ของ Costco เนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายตัวคือนอกเหนือจากการขายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปแล้วเนี่ย อย่างที่เล่าไปก็คือว่าเขาเนี่ยมีค่าสมัครสมาชิกรายปีด้วยนี้เนี่ยก็คือได้มาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็การที่เขาเนี่ยจำหน่ายสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคจำเป็นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะผันผวนกับเศรษฐกิจเนี่ยต่ำนะ คือว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรอะอย่างตอนนี้มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าใครจะได้ คนก็ต้องกินต้องใช้อยู่ดี
ใช่ แล้วก็อย่างช่วงโควิด -19 นะคะ ส่วนใหญ่ร้านที่เป็นบริโภคฟุ่มเฟือยเนี่ยก็คือจะถูกปิดลงไป คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เปิดนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ Costco เนี่ยเขาขายเป็นสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคจำเป็น คือไม่ว่ายังไงร้านเหล่านี้ต้องเปิด และอันนี้ก็คือได้รับประโยชน์โดยตรง เพราะว่าขายสินค้าก็ราคาก็ถูกนะคะ แล้วก็ซื้อได้เป็นจำนวนมาก
เมื่อกี้ก็จบกันไปนะคะสำหรับหุ้นตัวแรกก็คือ Costco นั่นเองนะคะ ตัวที่2เนี่ยจะมาเล่าเรื่อง Home Depot ให้ฟังนะคะ ซึ่ง Home Depot เนี่ยจริงๆ ชื่อคล้ายกับหุ้นไทยตัวหนึ่ง ก็คือ Home Pro นั่นเอง
เฉลยไปเลยดีกว่า
เฉลยเลยแล้วเราเอาเฉลยได้ขึ้นมาหน้าแรกนะคะนี้เนี่ยมีลักษณะคล้าย
<laughs> ค่ะ
Home Pro เลยนะคะ เพราะว่า Home Depot เนี่ยคือต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นบริษัทค้าปลีกในสหรัฐนะคะ ที่จำหน่ายสินค้าเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เกี่ยวกับการก่อสร้างซ่อมแซมบ้าน ตกแต่งบ้าน คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านทั้งหมดเนี่ยคือ Home Depot ขาย นั่นเอง
ใช่ แล้วก็ความจริงสาขาของเขาเนี่ยก็คือมีประมาณ 2,200 สาขานะคะ ทั่วสหรัฐ แคนาดา แล้วก็เม็กซิโกนะคะ ถามว่าทำไม Home Depot ถึงน่าสนใจเนี่ย คือในช่วงที่ผ่านมาบางทีคนอยู่บ้านตลอดใช่ไหมคะ คนเนี่ยหันมาตกแต่งบ้านมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมประเภท DIY หรือว่า Do it yourself นะคะ อันนี้เนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเช่นในรูปเลย คือบางทีคนเราอยู่บ้านเนี่ยจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมากขึ้น อยู่ดีๆก็ซ่อมห้องครัวซ่อมทำสวนใหม่อะทำ
ใช่
built-in sofa คือทำนู่นทำนี่ตลอด เพราะว่าบางทีเรามีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ และการที่เราอยู่บ้านเนี่ย การที่เราใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้น ก็อาจจะทำให้ของหลาย ๆ อย่างในบ้านมันพัง และทีนี้เนี่ยด้วยความที่ Home Depot เขาก็ขายสินค้าที่เป็นบริโภคจำเป็นอีกแล้วนะคะ ก็คือตอนช่วงโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยร้านเขาก็ต้องถูกเปิดตามปกติ เพราะว่าถ้ามีอะไรในบ้านพังขึ้นมา แล้วเราก็ถูกบังคับให้อยู่บ้านเนี่ยแล้วก็จะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยความต้องการในการซ่อมแซมบ้านเนี่ยก็คือยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็จะไม่ได้ ค่ะก็คือในช่วงของโควิด -19 เนี่ยยอดขายเขาก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าสินค้าที่เป็น DIY ของเขาหรือว่าสินค้าที่ซื้อมาแล้วก็ประกอบเองเนี่ยจริงๆเนี่ยมีขายค่อนข้างเยอะนะถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยคือมีประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยของจำนวนสินค้าทั้งหมดนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เหมือนแบบชอบที่จะเหมือนซื้อของไปประกอบเองนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะ คือช่องทางออนไลน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เพราะอย่างบางทีบ้านเราเนี่ยเรายังคิดว่าเราจะไปซื้อของพวกประเภทที่ซ่อมแซมบ้านอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยต้องไปซื้อที่ร้านใช่ไหมคะ แต่ความจริงตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเลย คือความจริงตอนนี้ยอดขายออนไลน์ของเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ประมาณ 15%ของยอดขายรวม และคือตรงนี้เนี่ยคือเขาอะสามารถแบบสั่งของผ่านออนไลน์ได้ แล้วก็ให้ของมาส่งที่บ้าน หรือว่าเราก็ไป pick up ที่หน้าร้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ระบบอีคอมเมิร์ซของเขาเนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างทันสมัยและก็มีประสิทธิภาพนะคะ
ใช่ คือถ้าสมมติว่าเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ย คือ Home Depot เนี่ย คือมีช่องทางออนไลน์เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะเทียบกับคู่แข่ง
ใช่ค่ะ อ่ะทีนี้ ก่อนที่จะมาเทียบกับ Home Pro เราจะเล่าให้ฟังก่อนว่าอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่สนับสนุนให้ Home Depot เนี่ยน่าสนใจก็คือ ตอนนี้เนี่ยคือเราอยู่ในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมคะดังนั้นสภาวะนี้เนี่ยคือทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่เรียกกันว่า mortgage rate เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมาก และตรงนี้ก็คือสนับสนุนให้คนเนี่ยมากู้เงินเพื่อซื้อบ้านตรงนี้มากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเรากู้เงินมาซื้อบ้านแล้วตกแต่งบ้าน แล้วก็หนีไม่พ้นนะคะ ว่าเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาตกแต่งพวกนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากเราลองมาดูอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
คือบ้านปัจจุบันในสหรัฐเนี่ยประมาณ 80%ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2000 คือแปลว่าตอนนี้บ้านเหล่านี้เนี่ยมีอายุประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ
คือเก่าแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือแปลว่าผู้อยู่อาศัยจะมีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมหรือตกแต่งมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะล้อไปกับเทรนด์ของ Home Depot ได้ในระยะยาว
ใช่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ตัวเลขที่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจก็คือยอดขายทั้งบ้านเก่าเนี่ยในสหรัฐคือบ้านเดิมแล้วก็บ้านใหม่ในสหรัฐเนี่ยคือออกมาเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคุณดิมคือมากสุดเนี่ยในรอบ 14 ปีเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าพอคนเนี่ยซื้อบ้านมากขึ้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เขาจำเป็นจะต้องมีการซื้อของเพื่อตกแต่งบ้านแล้วก็ซ่อมแซมอย่างแน่นอนนะคะ
ตกแต่งถูกต้อง ใช่ค่ะ และทีนี้เดี๋ยวมาลองมาเทียบเป็นตัวเลขที่สำคัญละกันนะคะ เทียบระหว่าง Home Depot ของอเมริกากับ Home Pro ในฝั่งไทยนะคะ ด้วยความที่ธุรกิจเนี่ยเขาถือว่าคล้ายคลึงกันมากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาเทียบ ให้ดูก่อนก็คือเป็นมูลค่าตลาดนะคะ มูลค่าตลาดของ Home Depot เนี่ยใหญ่มากกว่า Home Pro เนี่ยถึง 40 เท่าด้วยกันนะคะอันนั้นคือ
ค่ะคือใหญ่มากเมื่อกี้เรา
ใช่ถือว่าใหญ่มาก
22 เท่านะ Costco
ใช่ ทีนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวจะมาเทียบอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือจะมาเทียบเป็น margin นะคะ
ค่ะ
Margin ของตัว Home Depot เนี่ยอยู่ที่ 35%นะคะ มากกว่า Margin ของ Home Pro เนี่ยที่อยู่ที่เพียง 25%นะคะ แล้วก็หากเราลองมาดูในส่วนของเป็นอัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นนะคะ หรือว่า EPS growth เนี่ยของ Home Depot เนี่ยอยู่ที่ 5.3%นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ EPS growth ของ Home Pro เนี่ยก็คือคาดว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขจาก Bloomberg Consensus ค่ะ
ใช่ในด้านของมูลค่าหุ้นก็ค่อนข้างน่าสนใจค่ะคุณดีมเพราะว่า Home Depot เนี่ยมี PE อยู่ที่ 25 เท่าเท่านั้นเองนะคะอันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ Home Pro แล้ว Home Pro เนี่ยปัจจุบันก็คืออยู่ที่ 33 เท่านะคะ ทีนี้เรามาดูสรุปนะคะ 3 เหตุผลว่าทำไม Costco เนี่ยทำไม Home Depot เนี่ยถึงน่าสนใจอันนี้เป็นสไลด์ Home Depot นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าเขาเนี่ยได้รับประโยชน์โดยตรงนะคะ จากช่วงของโควิด -19 อย่างเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าคนเนี่ยหันมาตกแต่งบ้านมากขึ้นนะคะ หันมาซ่อมแซมบ้านมากขึ้นในช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 เลยก็คือในช่วงของภาวะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยหันมากู้เงินซื้อบ้านมากขึ้น ซึ่งก็นำไปสู่ว่าคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องมาซื้อของซ่อมแซมบ้านตกแต่งบ้านมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่ 3 เลยคือช่องทางอีคอมเมิร์ซหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ของเขาเนี่ยก็โดดเด่นกว่าคู่แข่งอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะคะเพราะเราไม่ค่อยเห็นว่าบริษัทที่เป็นค้าปลีกพวกสินค้าเกี่ยวกับบ้านอันนี้เนี่ยคือจะมีช่องทางออนไลน์นั่นเองนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็นำข้อมูลเนี่ยมาฝากกันประมาณเท่านี้นะคะสำหรับหุ้นสหรัฐ2ตัวแล้วก็มาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยให้ฟังกันด้วยเพราะหลายคนเนี่ยที่อาจจะลงทุนหุ้นไทยอยู่แล้วเนี่ยจะได้เหมือนคุ้นเคยกับหุ้นต่างประเทศที่มีลักษณะคล้ายๆกันด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะของทั้ง Home Depot แล้วก็ Costco เนี่ยสามารถเข้าไปชมกันได้ต่อนะคะจากที่ในเว็บไซต์ของ Asia Plus นะคะแล้วก็คลิกที่เมนู Research ค่ะ
ค่ะก็สำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนี่ยก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะแล้วก็วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศได้ทุกเช้าในรายการ Global Insight เวลา 9:10 น.ทาง Facebook Asia Plus Group
เจาะลึกหาหุ้นเด่นประจำสัปดาห์บริษัทชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นสหรัฐยุโรปหรือเอเชียในหลากหลายอุตสาหกรรมหุ้นไหนเด่นน่าจับตามาพบกับเราในรายการ Global Stock Screening ทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง Facebook Asia Plus Group
ดิฉันดรีมกิตยาภรณ์
ดิฉันแจมอภิชยา